เพื่อนๆครับผม วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอ Honda Civic นางฟ้าหรือว่า Civic FD นางฟ้าสมชื่อ มือเดียวป้ายแดงออกห้าง สีฟ้าด้วยเดิมๆจากโรงงานเป็นรถ turn โชว์รูมมา คันนี้เครื่องยนต์ 1.8 นะครับ เครื่องยนต์ 1.8 ปี 2008 ครับ เครื่องยนต์ 1.8 ปี 2008 เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊ส ทะเบียนเดิมเจ้าของสลับออกเพราะว่าเขาชอบเลขนั้นครับผมนะฮะก็มีทะเบียนใหม่มาให้นะครับรถสวยๆสีสันสวยงามเงาฉ่ำทั้งคัน สปาภายในสปาห้องเครื่องหมดแล้ว แอร์เย็นช่วงล่างดี คิ้วรอบคันโอเคนะครับไอคิ้วที่ชอบ หลุดลุ่ยไปไอโอเคเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดสปาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สวยงามนะครับผมนะฮะเป็นเกียร์ออโต้เครื่องเกียร์ดีจบจบช่วงล่างนิ่มเงียบไม่มีดังนะครับผมแอร์เย็นนะครับ เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับผม นะฮะเอาไปก็ใช้งานได้เลย ด้านหลังก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะอยู่แล้วครับผม นะครับ ด้านหลังกว้างขวางใส่ของได้เยอะ ด้านหน้าห้องเครื่องก็ไม่โทรมนะครับห้องหน้าด้านหน้าห้องเครื่องก็ไม่โทรมไม่มีชน ไม่มีหยดไม่มีย้อยไม่มีเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ คันนี้ไม่วิ่งมา 180,000 กว่ากิโลนะฮะร้านน้ำหนซ้ายขวาก็เดิมๆหลุมอะไหล่สวยงามยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์ครบครับ นี่ฮะ นะครับ ซื้อไปก็เติมน้ำมันขับได้เลยครับ นะฮะ ราคา ก็แสนกลางๆครับผมแสนกลางๆเท่านั้นเองนะครับ อยากได้ก็จัดให้แสนกลางๆนะครับ ไม่แพง สตาร์ทดีเครื่องเดินนิ่งเรียบดีนะครับ กุญแจรีโมทมีให้ครับ ภาษี 69 ครับ ห้องเครื่องสะอาดไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มฝาหน้าเดิมนะครับอ่ะฮะเดิมหมด ใครอยากได้ก็ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์นะครับ ดูคลิปแล้วถูกใจก็มาจำมาส่งได้ถ้าอยู่ต่างจังหวัดมาดูไม่ได้ก็วีดีโอคอลดูมานะครับ หรือให้เพื่อนให้ญาติให้ช่างมาใครมาอยากให้ใครมาดูก็มาดูได้นะครับ มาทดลองขับได้ราคาต่อรองได้เล็กน้อยตามสมควรขอบคุณครับ